five minutes podcast brought to you by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เคลมง่ายในราคาที่ใช่ แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันไปเร็วมากนะ เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะมันจะมีอะไรที่เราจะ work หรือไม่ work อนาคตเราจะเป็นยังไง แต่ว่าบทความที่ผมจะมาชวนคุยในวันนี้เนี่ย เขาพูดถึงว่าสิ่งที่คุณควรทำไม่ว่าอนาคตจะมีอะไรก็ตามเนี่ยถ้าถ้าเกิดคุณทำไอ้แปดอย่างเนี้ยเนี่ยครับคุณมั่นใจได้เลยว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเนี้ยชีวิตคุณจะโอเค ไม่ว่าเทคโนโลยี เอ ไอ อะไรจะมาก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งงานที่คุณกำลังทำอยู่เนี้ย อาจจะถูกทดแทนโดยอะไรบางอย่าง แต่คุณจะโอเค ถ้าคุณทำแปดอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยีเลยนะครับ บทความที่ชื่อว่า Eight Signs You are going to make it in the next fifteen years สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ คุณมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุม ชีวิตของคุณสิ่งที่คุณทำตกอยู่ภายใต้การควบคุมว่าวันนี้คุณอารมณ์ดีหรือไม่ดีแล้วคุณจะทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ยนะครับ ถือว่าคุณอยู่ในสภาพที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่า อะไรบางอย่างสามารถ trigger ให้คุณแบบโอ๊ยอารมณ์ไม่ดีไม่มี feel ทำงาน ไม่มี feel นู่นไม่มี feel เนี่ย อันเนี้ย ชีวิตคุณก็จะลำบาก นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ ให้อารมณ์มันพาเราไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ดีแน่เนาะ ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่า คุณออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็ให้ความสำคัญกับมันด้วยนะครับ ในอดีตเนี่ยมนุษย์เราไม่มี concept เรื่องการออกกำลังกาย เพราะมันไม่จำเป็น เพราะเราออกกำลังกายใน ในเชิงการทำงานเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ เราต้องขนของ เราต้องยกของ เราต้องทำนู่นทำนี่เยอะๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่เป็นไรสมัยก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยเรานั่งอยู่โต๊ะเยอะนะครับ ดังนั้นในการที่จะให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรง และเรามีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวในเชิงของการออกกำลังกายอย่างน้อยที่สุดวันละหนึ่งชั่วโมงนี่จะเป็นเรื่องที่จำเป็น ข้อที่สามครับ เรา เก็บเงินทุกเดือนสั้นกว่านั้นก็ทุกสองอาทิตย์นะฮะเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนได้ก่อนที่จะรายได้เนี่ยเราต้องมีเงินเก็บก่อนดังนั้นการที่เราตั้งใจให้ทำเรื่องนี้เป็นนิสัยเนี่ยนะฮะแน่นอนครับเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวมันจะมีการลงทุนที่ดีเข้ามาแต่การลงทุนที่ดีเหล่านั้นโอกาสเหล่านั้นจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณมีเงินที่จะไปลงทุนเท่านั้นนะครับข้อที่สี่ครับ คุณเริ่มลงทุนในการเข้าใจความรู้ความสามารถบางอย่าง ที่ เรียกว่าเป็นที่ต้องการในตลาด อ่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยตอนเนี้ยอย่างผมผมเนี่ยจะชอบอยู่สอง สาม สี่อย่างนะที่ผมชอบเล่าให้ฟังหนึ่งนะฮะจิตวิทยานี่แน่นอนนะครับสองการตลาดเนาะแต่สามอันล่าสุดที่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่อง อี เอส จี ฮะ ซึ่ง ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากแต่โอ้โห มีเยอะมากคือจริงๆมันเอาจริงนะ อี เอส จี มันก็คือปริญญา หนึ่งใบอะถ้าจะเรียนจริงนะครับปริญญาตรี at least หนึ่งใบหรืออาจจะตรีโทด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะเพื่อที่ให้เข้าใจมันจริงๆแต่ว่า เชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่มีเวลาแบบนั้นหรอกนะครับเราก็ไปลงคอร์สกันแปดอาทิตย์สิบอาทิตย์เหมือนคอร์สผมเรียนอยู่เนี่ยของ Stanford Online เนี่ยก็แปดสัปดาห์นะฮะ ข้อต่อมาแล้วผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่จริงมากๆคุณจะต้องมี network ที่ support คุณอย่างแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็น mentor ไม่ว่าจะเป็นพี่ไม่ว่าจะเป็นคนให้ความเห็นที่ปรึกษามาในหลากหลายรูปแบบนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็น พลังในการสนับสนุนคนที่ดีมากโดยเฉพาะเมื่อเวลาคุณเข้าเมื่อมันมีสองอย่างสองเวลานะที่สำคัญหนึ่งก็คือว่า คุณมีปัญหาแน่นอนหรือคุณมีโอกาสแล้วคุณต้องการที่จะชั่งน้ำหนักโอกาสนั้นแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคุณก็ต้องเป็นคนเหล่านั้นเช่นกันเราไม่สามารถเอาแบบ take อย่างเดียวนะคุณต้อง give ด้วยในสังคมที่มีแต่ giver เนี่ยคนมันจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ข้อที่หกนะครับ เอ่อคุณไม่ได้ถูกยึดโยงอยู่กับ location ใด location หนึ่งนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยงานหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันมีแนวโน้มที่เราจำเป็นจะต้องเดินทางอยู่เป็นประจำโลกมันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ก็อาจจะช่วยให้เรามีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับข้อที่เจ็ดคุณไม่เชื่อทุกอย่างที่อยู่ในหัวคุณซึ่งประเด็นที่เราพูดกันบ่อยทุกอย่างที่เราคิดในหัวเราไม่ได้แปลว่าจริงนะครับเราไม่ได้แปลว่ามันจะดีกับเราด้วยซ้ำนะฮะหลายอย่างมันไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักเข้าใจฟังมันแล้วก็คิดต่อว่าเอ๊ะฉันจะทำตามสิ่งที่อยู่ในหัวดีไหมหรือไม่ดีนะครับและข้อสุดท้ายครับ คุณไม่เสพติดโดพามีนราคาถูกโดพามีนราคาถูกคืออะไรนะฮะการไถมือถือการกินขนม การสูบบุหรี่อะไรพวกนี้เนี่ยคือโดพามีนราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เสพติดโดพามีนราคาถูกชีวิตเราก็จะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นเยอะนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes podcast presented by Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเคลมง่ายในราคาที่ใช่แต่ยังให้ความคุ้มครองที่ดียิ่งขึ้น ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ Sunday รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easy sunday dot com